เราเนี่ยก็โดยประมาณนะครับน่าจะเป็นกลางปีนี้นะฮะประมาณอารมณ์ประมาณกรกฎาแต่ว่าอะไรก็มีเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับนี่เป็น
ค่ะ
plan คร่าวๆเฉยๆครับ
ค่ะก็เรื่องนี้พี่บี้เป็นไงคะบทบาทขับเคี่ยวน่าดู
เอ่อก็คือตอนแรกเขาบอกว่าเป็น romantic comedy นะฮะ เราก็ดูบทไปตอนหนึ่งตอนสองก็ยังคงสนุกสนานกันอยู่นะฮะแต่พอเริ่มผ่านเวลาไปเรื่อยๆเนี่ย พี่บอยก็มาคุมบทเองนะฮะบทจะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ <laughs> แต่ก็ยังคงความเป็น romantic comedy อยู่ยังมีความสนุกสนานอยู่แต่ว่าครบทุกรสชาตินะฮะ
เหรอ โอเค
ค่ะ
สนุกเหงาเศร้าซึ้งฮาทั้งน้ำตาอะไรมีมีหมดทุกรสชาติทำไมแววตาเป็นแบบนั้น
อะไร
<laughs> อ่าฮะ
appreciate อยู่
ครับ
มี love scene แบบ ที่ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนมาด้วย
คู่จิ้นคู่จิ้นคู่จิ้น
อ่านี่ต้องถามดูนาครับว่าเป็นยังไง
ค่ะก็ก็จะมีอ่ะนั่นแหละค่ะก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของหนูอ่ะจะเป็นระดับประถม ระดับมหาลัยอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
<laughs> เรื่องเรื่อง
ต้องต้องดูจริงๆค่ะของของคู่นั้นนะคะ
อ่า ครับผมก็เอ่อก็เป็นเป็น love scene แบบมีเหตุมีผลนะฮะว่าเอ่อเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเออไม่เคยเล่น love scene แบบนี้มาก่อนในเรื่องไหนๆนะครับก็ฝากติดตามในเรื่องนี้ด้วยแล้วกัน
อืมค่ะแป้งล่ะคะ
ค่ะ
ได้มาประชันพี่บี้อย่างงี้
โอ้ยตายแล้วได้มันเอ่อถ่ายละครกับซูเปอร์สตาร์นะคะบรอดเวย์ด้วยอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะจริง
นั่น นั่น น่ะ
แล้วบทเราเป็นไงคะต้องขับเยี่ยวขยี้บี้กัน
เฮ้ย
ๆอุ้ย
บี้พี่บี้พี่บี้
เออ
อ๋อก็หมายถึงอะไรนะคะ
แบบ love ทรง love scene อะไรเงี้ยมีไหมคะ
โอ้ยมีค่ะนั่นเขาระดับเอ่อมัธยเอ้ยประถมใช่ไหมเราเป็นระดับเอ่อมหาลัย
มหาลัย
มหาลัย
<laughs> แต่ว่าจะเข้มข้นร้อนแรงขนาดไหนก็ต้องไปตามดูเอาในละครค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ความคืบหน้าในการถ่ายทำไปถึงไหนแล้วอะคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่ะ
ครับขอบคุณนะก็โดยโดยประมาณน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแต่ว่าเรากำลังจะเร่งถ่ายให้จบภายในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เออตอนนี้ก็เนี่ยเร่งถ่ายละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ
เพราะว่าพี่บี้จะต้องไปปฏิบัติภารกิจป่ะ
ใช่ครับผมจะเดินทางประมาณต้นต้นเดือนเมษาก็พยายามจะให้ปิดภายในมีนาจะได้มีเวลาเตรียมตัวนิดหน่อยครับ
แฟนคลับคู่จิ้นล่ะคะพี่หนูนา เป็นยังไง ของหน่อย
แฟนคลับแฟนคลับก็เออบอกว่าชอบนะเห็นเขาเอ่อทีมงานก็จะถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วก็ลง อินสตาแกรม กันแล้วเวลาผมเจอแฟนคลับก็จะรูปไปให้ดูแล้วว่าเออเนี่ยรูปคู่เอ่อจิ้นเอ่อบี้ดูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเออถ้าเกิดจิ้นกันก็ทำละครให้แล้วนะอย่าลืมติดตามดูด้วยแล้วกันนะอ่า
รัก ค่ะหนูนาล่ะ
ดูน่าล่ะอืม
ค่ะค่ะเขา
ปลื้มไหมคะปลื้ม
ค่ะก็มีหลายๆคนก็บอกว่าคิดถึงคิดถึงอยากเห็นหนูนากับพี่บี้เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ นี่แหละเราก็มาเล่นละครให้ให้ทุกคนแล้วแล้วก็รับรองว่าจะมีฉากสนุกสนานทั้งซึ้งทั้งเศร้าทั้งเฮฮาทั้งตลกครบรสเลยค่ะ
ครบรถวันนี้เขาเอาแฟนคลับมาเข้าฉากกันเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ก็เกณฑ์เกณฑ์กันมาเพราะว่าถือว่าไม่เสียค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่าฟรีก็เลยกันมากันไป
ค่ะ
แป้งก็
ค่ะ
ละครยาวเนาะตอนนี้
ค่ะละครยาวค่ะ
ที่หาดดาวก็ตอนนี้เลย
แค่หาดดาวออนอยู่ตอนนี้ค่ะก็เดี๋ยวรอดูจัดรักต่ออืม
ค่ะ อ่ะฝากแฟนๆติดตามกันเลยค่ะ
อ่ะให้พระเอกฝากแล้วกัน
เนี่ยครับผมก็
เป็นภาษาจีนนะคะ
ยงจริงยงฮะเนี่ยครับแล้วก็ขออนุญาตฝากละครเรื่องจักรรักด้วยนะครับพวกเราเต็มที่ทุกๆคนเลยนะฮะแต่ไม่ว่าจะสามคนนี้หรือว่านักแสดงคนอื่นๆนะครับที่ที่ที่ไม่ได้เห็นนะมีอีกหลายอีกหลายคนเลยที่เก่งแล้วก็ดูยิ่งใหญ่นะฮะละครเรื่องนี้ครบรสจริงๆครับ <laughs> ต้องบอกว่าความสนุกความซึ้งความเศร้าความฮาคลุกน้ำตามีมีครบทุกรสชาติแล้วก็ผมจะบอกว่าละครแนวนี้ค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับวงการบันเทิงไทยด้วยฝากไว้นะครับจักรรักช่องวันครับ
ค่ะ